ค่ะ เตรียมถังมาแล้ว
โดนแน่
เตรียม เฮ้ยเดี๋ยวเย็นละ
เดี๋ยวยายรักยันยายรัก
แค่นี้ต้องทำละ
นั่นน่ะคนจะโดนก่อนเพื่อนเลย นั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาจะไปหาเดี๋ยวไปหาแป้งต่างกุ้งมันน่าจะกระป๋อง
โอ้ยเสียบตาด้วยพ่อเอ้ย
มานั่งนี่ ไม่ยังหรอก
เว้ย เว้ยยังดอก
เข้ามาจ้าเข้ามาจ้า
เก็บเครื่องไหม
อากาศดีริมน้ำเชียว
บ้านนี่วิว
บ้านริมน้
บรรยากาศดีแท้นั่งริมน้ำเอาก็ได้
แม่พาไปข้างนอกหน่อย ไปข้างนอกหน่อย ค่ะ ข้างนอกถ้าไม่เอามาหนูปรับนะ
โซเฟียต้องถอดเล็บเล็บปลอมตัวออกมันจะหลุดใส่หัวด้วย
ปั๊มแล้วลูก
แม่เบิ้งคิดแม่ว้าว่าสั่นแล่นน้ำเล็บ
ำ เรียบรุด
เล็บปักเล็บ
ใส่หัวเย่
แม่มาแล้ว
เออไปหาซื้อแป้งข้าวเหนียวดีกว่า
อยู่ๆก็คิดออกเนาะพ่อเนาะ
หลายคนสงสัยว่าฝรั่งนี่บ่ฝรั่งได้บ่
ได้
ได้บ่เอาบอกรู้บอกพี่อุ๋งอิงเนี่ยเอา
ฝรั่ง
โอ้โห ยังนี้มาตลกอีก
เอากระเพาะกระเพาะบอกฝรั่งไหนบอลก็ว่าเออแค่นี้
พ่อผิดเองพ่อ
อันนี้พ่อขอโทษพ่อขอโทษแต่ เอาจริงๆได้บ่บ่ได้บ่
ได้นิดนึง
บ่ถึงกับหลายแม่นบ่
นึง
อย่าว่าฝรั่งอีกเด้อ
บักซีดา
ได้นิดนึง
ได้นิดนึง
อ๋อว่าให้แม่ฟังเนี่ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องโซเฟีย
What's your name?
มืดตึ๊บ
เอางงมาดิฝรั่งงง My name is Sophia.
โซฟา
อิหยัง
เตรียมตัวเล่นแป้งกันเลยมัน
โชว์เป็นภาษาเขมรจ้ะ
เป็นยัง
นะครับ
เป็นคนน่ารัก
เราจังไหน เราเป็นภาษาเขมรค่ะ เป็นคนเขมร
กับเรียนได้หน่อยดู
ใครดื้อเดี๋ยวจะปล่อยพี่ไอคิวเลยนะ ป้ายหน้าไหม ฮะ พี่จะมาป้ายหน้า
ไอ้ดื้อเดี๋ยวจะปล่อยไว้
ว้าว
เมื่อวานแม่ว่าไอคิวยิงปืนใส่หนูอ่ะ น้องยิงปืนใส่หนูอ่ะ
โอเค
ยิงปืนใส่พี่เหรอ
พี่จะไปป้ายหน้า
ยิงพี่อุ๋งอิงด้วย
จะเป็นบอสนะ
ค่ะมันมีน้ำ
เมื่อคืนนี้ได้จอดเพราะไม่ได้จอดเลยเพราะจัดเดี๋ยวเลยเพราะ
จอดอยู่ไปเดี๋ยวไป
โอ้ย
ไอคิวว่ารถพี่อุ๋งอิงหายไปแล้วอ่ะรถพี่อุ๋งอิงหายแล้วสัตว์
เพิ่นก็เรียกว่าที่ไปกินข้าวต้มรับกับแพงเลยเพิ่นน้ำคนไปเพิ่นก็เลี้ยวเขา เพิ่นก็ไม่รู้ว่าเพิ่นน้ำคนไป
เอาถอย
แม่หน่อยกินบักมันอยู่ค่ะ มันว่าบักมันมาสั่น มันกับเป็นบัก คิ้ว มันยังคือคิ้ว โอ้โห
เดินสายเลย
แม่มันเมามันบอก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลาจะเข้าใจแล้ว
หาเด็กน้อยผู้ดี
กำลังและใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แต่ว่า มือกัน คนเด้อ
มันขี้เมาเหรอเขาเอิญ
มันมีแมง
มันแมงมันขี้เมา
เอาอันนั้นคือไปเร็วคลิปนั้นคือไปเร็ว
ไปใช้ได้ลาไปน้ำแน่ ต้องลา
อยู่ ไปไหว้ พระ อยู่กรุงเทพจักหน่อย
มันจะเศร้าแล้ว ว้าวว้าว
เตรียมตัว
190เพื่อเอาละเขตนี้
เป็นไรค่ะ
คาดว่า
เลยแม่ไม่เก็บตังค์หรอกลูก
เพื่อนเบิดแล้วเนี่ย
เอ๊ะอย่าเพิ่งเรียน อย่าเพิ่งเรียน
เพื่อนเบิดแล้ว
เดี๋ยวมันเบิร์ด
สิไปพ่อคนแรกนั่นแหละ
วันที่1นี่แหละ1 พฤษภาคมนี่อยู่ นวะนี่แหละ อยู่รวมไง
เต็มหนังอ่ะ
วันที่สองเขา จะลูก
เอามันยืนบังกล้องไม่พ้องพอแห้งแล้วบ่
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าได้ไปยืนเห็นแห้งผู้น้อยอยู่
สายตาโซเฟียนี่หมายมั่นมากเลย
ไม่มันตัว เขย่าแป้งอย่างเดียวเลย
โซเฟียหยิบมันไม่ตอนเนี่ย ไม่นั่นแหละ ไม่
ลูกรู้จักไหม
ตอนเดียวตอนเดียว
เอาไปเลยพ่อ
ไม่เอาตอนเดียว
ไหมครับว่าตอนหนึ่งลูก
โจทย์ยากเนาะฝรั่ง
ฝรั่งแต่ว่าตอน
รู้จักอยู่แต่หนูไม่อยากบายไงเพราะว่ากลัวพ่อกินไม่ได้ไง เอาไม่มาขึ้น
เอานี่กำลังเบิ่งเอ๊ะ
เดี๋ยวกันเอาไว้ถ้าคุณกันจะได้จากคนไทยกิน
ตำกุ้งสดอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12
โซเฟียเราไปเอาสารเอาของอันนี้กันไป โอ้ยอย่าเฝ้าแก่ เล่นอีกโดนเลยนะ
ที่เอาเหล้าผสมให้ ฉันจะเอาไทยผสมลาว
ไม่อย่าเพิ่งแก่อันอื่นสิ
ก็ใส่อันเดียวกัน
เดี๋ยวฉันจะใส่น้ำจะเต็มกระปุกเลย
นี่ยังอ่ะ
ที่จากไอ้
เป็นพระบรมสารีริกธาตุ อัฐิพระพุทธเจ้า นี่แหละเป็นของสูง หนูรู้จักไหม
ที่เพิ่นนั่น ที่เพิ่นไปแล้วมันจะแตก
ไปเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนไปเอาสาร
เพราะว่าผมเป็นสะพานบุญ ก็เลยวันนี้พอดีแม่มานี่
งาน3 กิโลค่ะ
เพีย
อุ้ยจะข่าวใส่
ไม่ใส่นิดเดียวลูกใส่ให้มัน
แต่มันไม่ไง
เหนียวใส่ให้มันเป็นเหนียวอย่าใส่เยอะใส่นิดเดียว
แล้วก็ป้ายพี่หมอนทิ้งก่อนเพื่อน
พอ
เราวันนี้เราสมานฉันท์กันนะ
ว้ายเห็นเขามีอาวุธเราเพื่อนนั้นยันเขา
เออ สู่ท้องมาได้
หน้าเราจะเป็นสีอะไร
นางสียอมจำนนเร็วย อมจำนนเร็วแท้ นาเปลี่ยนสีเรื่อยๆใหญ่
มื่อนี้เป็นสีพร้อมคนเดียวมื่อนี่
มีอาวุธประจำ
เห็นน้องมีอาวุธแล้วว่าอัน นี้เขาไทยเดียวกันเนาะ
วันนี้เราต้องอยู่ทีมเดียวกัน
เรียบร้อยบัดนี้เนี่ยมึงเดียวแค่นี้ต้องชำระเลย
อันนี้คือหมอนทราบใช่ไหม
เอิ้นตลาดซื้อตลาดบ่ถือจักเทียนี่ตลาดเอียงกัน
จะทำร้านโบราณต้นของอีลีนี่
ฮะ
อะไรนะ เออที่ใช่
ก็คือที่ให้แม่หน่อยก็คือแม่หน่อยที่บ้าน
มาครับพี่น้องอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวเวียกแล้วงั้นแหละกัน
นั่นน่ะมา
มาเที่ยวครับ
มันมีตลาดเด็กเสื้อป่ะเขาเพิ่งสร้าง
คลองตันที่กุลนี่ ครับ มาเลยครับค่ำนี้ 22 เมษายนครับแล้วก็ จะได้กลับอีสาน กันนะครับ ได้อีกอย่างคุณลูกน้ำ
ตำไหลบัวกุ้งสดยำทะเลรวมแล้วก็เอาหอยแครง
สุดยอดเลยแม่น้ำ
เดี๋ยวเอามาอีกนะคะแป๊บนึงยังไม่เสร็จ
สุดยอด
ไฟมันเหนียวตรงเขาเลย
ให้พระ
ตรงนี้ไฟ
เห็นไหม
ลมดีๆเนาะหักเป็นเหนียวๆเนาะ มันเป็นเหนียวๆลมดี
เนี่ยมันเหนียวเลยเนี่ย
ครับ มันเป็นลมเย็นแล้วมันเหนียว
เหนียวตัว
ครับ มีพอศักดิ์ชัยก็จะมาหาลูกสาว
มือสุดท้ายเร็ว
อีก <laughs>
มือสุดท้าย
อีกหลายมื้อจะได้เนาะอีกได้ขึ้นมาอีก
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนครับ
เมื่อคืนที่เขาเห็นสร้างกันนะ
ไม่เดี๋ยวเรามาวันนี้อ่อนนุชสี่ที่ลูกชายพี่เกียรติ
เอาคลิปนี้ฝากเรื่องคำนี้ครับ